นี่คือโรงปุ๋ยทับทิมสยาม
เห็นลุงป้าน้าอาตายาย น่าจะ30หรือ40คนนี่แหละค่ะ ใช้พลั่ว ตักใส่ถุงปุ๋ยตักปุ๋ย เหม็นมากเลยค่ะ พอเขาทำเสร็จเขาก็พัก พอเขาพักเสร็จเขาก็ให้ดินข้างล่าง ให้ปุ๋ยข้างล่างเขา มาข้างบน เพราะว่าปุ๋ยข้างล่างมันร้อน
นี่เป็นโรงปุ๋ยของชุมชน โรงปุ๋ยของหมู่บ้านทับทิมสยาม07ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทย มันจะลดต้นทุนในการที่เราจะไปใส่พืช เราไม่ต้องพึ่งพาอย่างเดียวคือปุ๋ยเคมีอย่างเดียว ตัวนี้มันจะช่วยลดต้นทุนในการผลิตพืชของเรา มันจะลดต้นทุนและดินเราก็จะดีขึ้น ตรงนี้เราจะเห็นพ่อแม่ของเราทำเนี่ย เหนื่อยไหมถึงเหนื่อยเขาก็ยอม เพราะว่าหนึ่งได้ลดต้นทุนพืชก็สวยดินก็ดีมันได้สองอย่างควบกันไปเลย
มันเป็นโครงการปุ๋ยของ กรมพัฒนาที่ดินนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยหมักจากกากอ้อยและก็มูลสัตว์ โดยที่เป็นโครงการที่พัฒนาที่ดินเพิ่นถ่ายทอดมาให้ ครับเลยเอามาเพิ่นมาลงแล้วก็มีสมาชิกมาเฮ็ดรวมกันแล้วก็แจกกันใส่ในพื้นที่
วันนี้ ชาวบ้านมาช่วยกันกรอกปุ๋ยใส่กระสอบนะครับในเมื่อเราได้ หมักกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้ได้ที่แล้วเราก็มาเอาปุ๋ยใส่กระสอบ แล้วก็จะแบ่งกัน อันนี้เป็นงบประมาณของ เกษตรพัฒนาที่ดินนะครับเขาให้มาทีนี้ชาวบ้านก็รวมกลุ่มกัน วันนี้ ชาวบ้านก็ได้มาลงชื่อรับปุ๋ยแล้วก็ได้มาทำร่วมกัน วันนี้ได้มากรอก แล้วก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้แบ่งกัน
จัดแถวไว้ก่อนแถวละ5แถวละ5กรเพราะ คิดคำนวณดูแล้วน่าจะประมาณ10คนละ10สอบสมาชิกทั้งหมดมาวันนี้มัน32คน ตอนนี้ได้ประมาณ100กว่าแล้ว ประมาณคนละ10สอบ กะในปีนี้ เพราะ ปีนี้มา2หนนะ2คนแล้วนะเนี่ยนี่รอบ2รอบแรกได้คนละ30กว่า
จ้าเราซื้อแต่ปุ๋ยลงปุ๋ยแต่ปีนี้ ไม่มีนะไม่มี มีปุ๋ยมันหมดนะ <laughs> ชีวภาพ เขาทำขายซื้อแต่กับโรงปุ๋ย ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยออกแต่เงินค่ากระสอบกับ ค่ากระสอบกับอันนี้ค่าน้ำกินด้วยกัน จ้ะ
ตอนนี้ผมมามัดกระสอบปุ๋ย ชีวภาพของ กลุ่ม ทับทิมสยาม07พ่อแม่ทุกคนจงช่วยกัน ทำด้วย คือสามัคคีกันแบบ ประสิทธิภาพเลย สวยงาม ลดต้นทุนน้ำอีกอย่างหนึ่ง ไม่ต้อง คิดค่าอย่างทั้งสิ้น คิดแต่ว่าเรามาทำโดยตั้งใจทำก็ทำไป <laughs> อากาศก็เริ่มร้อนเรื่อยๆ มันก็ต้องบุกกันไปแหละเรื่อยไป ครับผม อ้าวเชิญครับโน่นทางโน้นเขาจะมา <laughs> ไอ้เด็กเว้ยมาสาย หาย ว่าจะไม่ได้นะ <laughs>
อันโตที่เฮาผสมนั้นเฮาเฮ็ดผ่านมาแล้วบัดนี้เฉพาะมื้อนี้นะเฮาตัก กิจกรรมตัก ได้ผู้ละ14กระสอบเฮาใส่อิหยังก็ได้ปุ๋ยในปุ๋ยนี่นะ มันเป็นปุ๋ยแบบมันเป็นขี้งัวผสมกับกากน้ำตาล กากอ้อยบ่แม่นกากน้ำตาลเป็นกากอ้อย เป็นสูตรของเฮาเองเพราะว่าอันเพิ่นไปอบรมมาเนาะ อัน ผู้เพิ่นอันเป็นหมอดินประธานหมอดินเขาไปอบรมมาเขาก็พาชาวบ้านมาเฮ็ด เลยร่วมตัวกันเฮ็ดกัน ก็ได้ใส่เฮาก็ เฮาบ่ได้มีเงินซื้ออันปุ๋ยเคมีคือเขาอันนี้เฮาก็เอาส่วนนี้ของเฮานี่ที่เฮาเฮ็ดได้นี่เฮาก็เอาไปใส่นั่นใส่นี่ได้มันก็ งอกงาม สุดยอดเลยสุดยอด
วันนี้ได้นำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2กับชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับมา ศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน การผลิตปุ๋ยชีวภาพนะครับที่ กลุ่มโรงปุ๋ยชีวภาพโครงการทับทิมสยาม07นะครับคือการผลิตปุ๋ยตามสูตรของ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเด็กก็ได้เรียนรู้ขั้นตอนแล้วก็การผสม วัตถุดิบในการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ
โอเค ไม่เป็นไร เออ มันไม่ได้มีอะไรนะพี่ๆ
มากับน้องป.2 แล้วก็พี่ป.4 ค่ะ มาดูเขาทำปุ๋ยหมัก อยู่ที่ โรงปุ๋ยค่ะ เจอลุงลุงป้าป้า <laughs> เจอลุงกับป้าหลายคนมากเลยค่ะ เขา ใช้ที่จับเขาใช้จอบอะไรไม่ตักใส่ถุงปุ๋ยตักปุ๋ย เหม็นมากเลยค่ะหลังจากหนูไปดูมาแล้วคุณครูก็ให้ เขียนเรื่องว่าเราเห็นอะไรมั่ง ก็เขียนลงไปค่ะ
แล้วเราได้ทำ ตักปุ๋ยใส่กระสอบ แล้วก็เรียนรู้เรื่องปุ๋ยด้วยครับ
ได้จดสิ่งต่างๆที่เห็น แล้วก็ได้สัมผัส แล้วมัน นุ่มๆ ร้อนๆ พอเขาทำเสร็จเขาก็พักพอเขาพักเสร็จเขาก็ให้ดินข้างล่างให้ปุ๋ยข้างล่างเขา มาข้างบนเพราะว่าปุ๋ยข้างล่างมันร้อน แล้วก็
อย่าไปหลายมึงไม่ได้ดอกก็หายหลาย